ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอและฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์อ้อนวอนนอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูจารุวรรณนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยกลางวันกลางคืนค่ะ หน่วยกลางวันกลางคืนในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง การปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน และหน้าที่ความรับผิดชอบค่ะ ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอและฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์อ้อนวอนนอนหลับฝันดี
กิจกรรมที่ทำในเวลากลางวัน ในช่วงเวลากลางวัน พระอาทิตย์ก็จะส่องแสงขึ้นมาในเวลาตอนเช้าใช่ไหมคะ เราก็จะตื่นนอน อย่าลืมพับที่นอนเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน แต่งตัว รับประทานอาหารเช้า แล้วก็ไปโรงเรียนค่ะ เมื่อมาถึงโรงเรียน เคารพธงชาติเสร็จ เราก็จะได้เรียนหนังสือ พอถึงเวลาเที่ยง ก็จะรับประทานอาหาร ตอนบ่าย เราก็นอนพักผ่อนสักหน่อยค่ะ ตื่นขึ้นมา เตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ กิจกรรมที่ทำในเวลากลางคืน พอกลับมาถึงบ้าน เด็กๆอย่าลืมอาบน้ำตอนเย็นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อชำระสิ่งสกปรกในร่างกายตลอดทั้งวันนะคะ หลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้ว อย่าลืมทำการบ้านด้วยค่ะ แล้วก็เข้านอนนะคะ เด็กๆต้องรีบเข้านอน อย่านอนดึกนะคะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า จะได้สดชื่น เพื่อจะได้เตรียมตัวไปโรงเรียนอีกครั้งค่ะ
กิจกรรมต่อไป คุณครูมีใบงานกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพ กิจกรรมที่ทำในเวลากลางวัน และกิจกรรมที่ทำในเวลากลางคืน ให้ถูกต้องสัมพันธ์กันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะรู้หรือยังคะ ว่ากิจกรรมไหนที่ควรปฏิบัติในเวลากลางคืน กิจกรรมไหนที่ควรปฏิบัติในเวลากลางวัน ให้เด็กๆปฏิบัติกิจวัตรประจำวันให้ถูกต้องและเหมาะสมด้วยนะคะ ก่อนจากกัน คุณครูฝากให้เด็กๆได้ปฏิบัติตามกิจวัตรประจำวันให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยนะคะ กิจกรรมไหนที่ควรทำในเวลากลางวัน และกิจกรรมไหนที่ควรทำในเวลากลางคืน ให้เด็กๆเลือกปฏิบัติให้เหมาะสมนะคะ สำหรับหน่วย กลางวัน กลางคืน การปฏิบัติตามกิจวัตรประจำวัน ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ